Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่กับคลิปสอนเล่นทุกตัวละครนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับตัวละครฝั่ง Attacker ที่มีชื่อว่า Flores นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่า gadget ของ Flores เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง แล้วก็ปืนอะไรกันบ้างก็ไปดูพร้อมกันได้เลยโดยที่ gadget ของ Flores เนี่ยจะมีชื่อว่า RCE Lateral Charge นะเป็น จะเรียกว่าเป็นโดรนที่สามารถควบคุมเพื่อให้เกิดการระเบิดในพื้นที่ได้นะ มันคือโดรนติดระเบิดนั่นแหละ แล้วก็โดรนตัวนี้เนี่ยไม่สามารถควบคุมได้ตลอดเวลานะ มันจะมีระยะเวลาการควบคุมอยู่ประมาณสัก10 หรือ 9 วินี่แหละผมจำไม่ได้ ถ้าสมมติการทำงานจบลงแล้วเนี่ยระเบิดจะทำการระเบิดทันทีนะครับ ก็ ในส่วนของการระเบิดเนี่ยคุณเห็นตรงขาวๆนี่ไหมมันจะปิดทับกับส่วนของสีเหลืองหมดเลยนะครับ เพราะว่าตรงส่วนนี้มันจะทำการกดระเบิดได้นะครับมันสามารถยิงได้ผมพูดผิด มันจะยิงได้นะครับในเมื่อมันยังไม่ทำการกดจุดชนวนนะครับ ก็ ลองไปใช้กันได้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนของ ไอ RCE นะว่ามันใช้ไงก็ไปดูในส่วนของคลิปของgadget กันเลยดีกว่ามานะครับในส่วนของ Flores เนี่ยโดรน Flores จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เวลาถือเนี่ยตัวโดรนมันจะกระดึบกระดิกหน่อยนะครับ ก็นี่นะครับเห็นทางซ้ายมือไหมมันคือเครื่องเล่น รถของเล่นสมัยก่อนเลยนะครับ ก็นี่เวลาใช้ Flores ใช่ไหมมันจะมีวิธีใช้ 2 แบบนะครับ ถ้าเป็น trick ก็เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าเป็นยังไง นี่ วางอย่างนี้นะ นี่เห็นเหลืองๆตรงนี้ไหมเนี่ยเหลืองๆตรงกลางเนี่ย อันนี้คือถ้าสมมุติว่า Flores ยังไม่กดการ detonate เนี่ย หรือว่าการกดระเบิดนะครับ มันสามารถยิงตรงกลางทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็นั่นแหละยิงทิ้งไปได้เลย นี่นะครับจะมีประมาณ 9 วินะครับ นี่กระโดดได้ แล้วก็กด detonate นะครับ ก็คือการระเบิด นี่ดูกว้างไหม ยิงทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็ติดมิวได้เหมือนกัน อีกอย่างคือถ้าสมมติว่าคุณอยากเอาไอ้ Flores ไอ้ RCE เนี่ยไป trap ได้นะครับ ก็วางงี้ แล้วกดออกจากกล้องได้เลย โดรนมันจะวิ่งเองนะครับ เห็นไหมนี่ จนกว่ามันจะครบเวลาระเบิดมันนะครับ นี่มันจะพับเก็บอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัวโดรน Flores เวลามันจะถูกกันโดนยิงนะครับนี่ เจาะได้หมดเลยนะครับ จะเป็น hatch จะเป็นไม้อะไรก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมยิงทิ้งได้ง่ายมาก แล้วก็เสียง Flores เนี่ยมันฟังง่ายนะ เพราะว่าเสียงมันจะ ไปนะครับ ก็ลองไปฟังกันได้ดูมีแค่นี้แหละสำหรับโดรน Flores ก็ไม่มีอะไรมาก เอาไปฆ่าศัตรูก็ได้นะครับตัวนี้ในส่วนของปืนเนี่ย Flores เนี่ยจะมีปืน 2 กระบอกนะครับ โดยที่กระบอกแรกเนี่ยจะเป็น AR33 นะ ปืนเดียวกันกับของThatcher นะ ปืนนี้ ยิงง่ายแล้วก็ยิงนิ่งด้วยนะ ปืนนี้ดีมาก ผมแนะนำเลยสำหรับสาย Assault Rifle นะครับ แต่เป็นปืนSR 25นะปืนนี้เนี่ย นิ่งไหมนิ่ง เหยียดแรงด้วยแล้วก็ damage เนี่ย60กว่าเลยนะครับก็ยิง 2-3 นัดก็ตายแล้วนะครับปืนนี้ดีมากๆสำหรับคนที่ชอบ ไม่ชอบปืน Assault Rifle นะ Flores วิ่งเร็วสุดแล้วในตีเฮียนี่ ตามผมมา ใครมาแรปเปิลเฮียอะไรแบกกับกู ไร <laughs> เลนฟอร์ดทำเฮียอะไร
กูเดาแล้ว
ก็แม่งยืนเลนฟอร์ดอะผมก็ซัดแม่งดิ อ้าวเฮียนี่มาปิดประตูอีกคนอ้าว ทีมนี้มันเป็นอะไรวะนะ โหลเพื่อน
เบียร์เราเบียร์ระวังขับขันมีนะเช็คขาดี
ไม่เป็นไร เอาวางให้กูดิโอ้ อ้าว เพื่อนกูอะไรวะนะ มันมี alibi ไงวะ ไม่ใช่ alibi ดิตัวอะไรวะ มองไม่เห็นเว้ย
ๆมีมาเลย
โอ้ยโอ้โหเยี่ยมมันที่จะตายแล้วต่อมาในส่วนของปืนพกเนี่ย Flores เนี่ยมีปืนพกกระบอกเดียวจะเป็น GSH 18 นะครับก็ ถามว่าผมใช้ไหมก็ไม่ใช้ใส่ suppressor มาเพราะว่าเอาไว้ยิงกล้องนะครับมีแค่นี้แหละในส่วนของ Stun Grenade เนี่ย ก็เป็น gadget อันที่ 3 ของ Flores นะครับแล้วก็จะเป็นอีกอันหนึ่งคือ Claymore ซึ่งผมแนะนำให้ใช้ 2 อันไปเลยนะครับถ้า Stun ก็เอาไว้เคลียร์พวกแบบ เวลาจะเข้าห้องนะครับก็เอา RCE เคลียร์พวกตรงพื้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาแฟลชยัดเข้าไปแล้วก็วิ่งเข้าไปเลยนะครับส่วน Claymore เนี่ยเอาไว้แบบว่าคุณเป็นตัว plant ใช่ไหมอยากแบบทะลึ่งอยากหยิบ plant ไปก็เอาไป plant แล้วก็ Claymore วางไว้ข้างหลังนะครับก็มีแค่นี้แหละ ก่อนจบในส่วนของตัว Flores เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาดูนะว่าตัวของ Flores เนี่ยจะมีตัวอะไรกันบ้างก็ไปดูพร้อมกันได้เลยตัวละครต่อจาก Flores เนี่ยจะมีชื่อว่า Thunderbird นะครับก็เดี๋ยวพามาต่อกันใน part หน้านะว่า ไอ้ Thunderbird เนี่ยมาเล่นยังไงก็ไว้รอติดตามชมพร้อมกันใน part หน้าพร้อมกันกับทุกคนเลยดีกว่ามาถึงช่วงสรุปตัวละครของ Flores นะ Flores เนี่ยมันเป็นตัวทำลาย gadget ดีๆเลยนะครับก็ระเบิดเนี่ยมันมี 4 อันนะครับที่เป็นโดรนแล้วก็โดรนธรรมดาอีก2ก็เป็น6นะครับแต่โดรนไอเนี่ยมันไม่นับเป็นโดรนเพราะว่าแม่งคือระเบิดเดินได้นั่นแหละระเบิดวิ่งได้ก็เป็นตัวทำลายระเบิดตัวทำลายพวก gadget ได้ดีนะครับอย่างถ้าคุณอยากจะบุกใช่ไหมคุณก็ Flores เนี่ยเคลียร์ทางให้ก่อนกันนะครับเอา RCE เนี่ยระเบิดเคลียร์ทางแล้วก็ เอาไว้เคลียร์พวกโล่พวกไอ้ Castle หรือว่าพวกเป็น Mira ก็ได้นะ Mira ผมไม่แน่ใจว่ามันกระจกแตกไหมแต่ว่าก็ลองดูเหมือนกัน แล้วก็เอาไประเบิดพวกแบบ bandit ข้างหลังนะครับก็อย่าไปโดนไฟฟ้านะมันระเบิดทิ้งง่ายนะอันนี้ก็มีแค่นี้นะสำหรับ Flores ตำแหน่งการเล่นเนี่ยก็เป็นพวก support นะเพราะผมแนะนำนะแล้วก็ Intel เนี่ยอย่าไปสนใจนะครับว่าแม่งไม่เห็นที่อะไรหรอกข้างในละโดนมันเอาเข้าไปมันก็แทบจะไม่เห็นอะไรแล้วนะครับมีแค่ คือมันต้องรีบใช้ระเบิดนะเพราะว่ามันเป็นตัวทำลาย gadget นั่นแหละ Intel ไม่ต้องสนใจหรอกก็ เป็น support นะผมให้เป็น support ดีกว่าก็ตำแหน่งการเล่นก็ไปกับเพื่อนก็ได้ไปคนเดียวก็ได้ถ้าห้าวพอนะครับก็ลองดูกันได้ สำหรับตัวละครของ Flores เนี่ยก็มีการเล่นประมาณนี้นะครับก็ ถ้าดูแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งหรือว่า donate ไปค่าโก้ให้ผมด้วยก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในสอนเล่น Thunderbird ในตอนหน้าว่าจะเป็นอย่างไรก็บุยบุยบ๊ายบาย